ร้านกะเพรากรอบค่ะ ให้ดูหมูกรอบนะคะ น่ากินมากเลย อืมเสียงคือแบบ น่ากินมาก กรอบมากนะคะ
โอ้โหนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณโม
ไฟลุกเลย ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากเลยนะครับ
ชอบอะไรที่มันแบบไม่ธรรมดา นี่อ่ะเดี๋ยวเราดูเลย
หมูกรอบเราจะเน้นเป็นเนื้อนะคะ
ว้าว
จะไม่เน้นมัน
อ๋อ อืม
เอากรอบครับ
อ๋อ ท็อปปิ้งด้วยกะเพรากรอบอืมน่ากินมาก
ไม่เป็นครับ ไม่เป็นครับ
โอ้ อันนี้เป็นคะน้าหมูกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขายเป็นกับข้าวหรือราดข้าวคะ
มีทั้งกับข้าวและราดข้าวค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบห้าบาท
อ๋อ มีกับข้าวและราดข้าว อ๋อ ราคาเริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทนะคะ
ห้าสิบห้าค่ะ
อ๋อ ห้าสิบห้า บาท
จ้า
นี่ แล้วยังไงคะ
ถ้าจะเป็นหมูกรอบเจ็ดสิบบาท
โอ้ นี่ น่ากินนะ
อันนี้ของของ
อืม หอมกะเพรา อืม อืม